Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ปี สิบแปด มาพร้อมชุดแต่งรอบคัน
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm following your lead, I'm following this feeling.
มีล้อแม็กเรียบร้อยขอบ สิบห้า นะครับ กลางคืนเขาสวยมากนะครับ เหมือนขับตามวอลโว่ตัวใหม่เลยนะครับ
I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.
ด้านหลังเก็บสัมภาระได้กว้างมากนะครับ วางถุงกอล์ฟได้เลยหนึ่งใบฮะ ภายในมาพร้อมกับคอนโซลสไตล์โตโยต้าซึ่งดูดีมากๆนะครับ เครื่องเสียงใช้งานง่าย ระบบแอร์ใช้งานง่าย เกียร์ smooth สุดๆ ภายในมาพร้อมกับเบาะผ้าลวดลายสวยนะครับ ยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กถึง เก้า ลูกด้วยกัน เบาะหลังมีคาร์ซีทสำหรับเด็กให้ด้วยนะครับ ปลอดภัยไปอีกฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ มาพร้อมกับรถคานเดิม น็อตเดิมนะครับ เติม อี สิบ ได้นะครับ ส่งค่างวดเพียง หกพัน เศษๆเท่านั้นนะครับ ได้ Yaris Ativ ไปใช้ ท่านใดสนใจผมมีคันเดียวนะครับ รีบติดต่อมาได้เลย แล้วพบกันครับ
I'm conquering this.